วันนี้ก็มา โปรดโยมอีกวันหนึ่งนะ เดี๋ยว โยมอยู่กับใครตอนนี้
สองคนกับหลานเหลน
เหลนนะเหลนอายุเยอะไหมเหลน
ค่ะ ขึ้นป.4 ปีนี้ค่ะ
ป .4 แมสถอดได้ไหม
แม็ก มันไม่ได้เหรอ
ทำไม
แบบว่าถ้ามันเคยได้ยังไงไม่รู้สิ นอนก็ต้องใส่
อ้าวเป็นเรื่องแล้วนอนก็ใส่เดี๋ยวสุขภาพนี่ ทำไมพระเจ้าคุณต้องอยู่ไกลเขาอยู่ไกล
ถ้าไม่ใส่แล้ว
ตาต้าฝั่งนี้
มันเหมือนขาดอะไรไปอย่าง
ฝั่งนี้ตาต้านี่ไง
อึดอัด ถ้าใส่แล้วมันสบาย
ทางนี้ล่ะ
เข้าประตูสิคะ
ไม่แสงได้ไหมทางไหน
นี่ดีกว่า
อันนี้ดีกว่านะ
อันนี้ออกช่องหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ห่วงไหม
อะไรคะ
ออก
เราไม่ทราบว่า
เล็ก ได้ไหม
ด้วยกรณีแบบไหนออก
เป็นธรรมสัญจร โปรดช่วยเหลือญาติโยม
เคยเห็นแต่ใน
ผู้ตก
TikTok มีมั่ง
ใช่นี่ก็แบบเดียวกัน
เคย
ห่วงไหมถ้าเกิดห่วง ก็ไม่ไร
คือเขาเรียกว่าโปรดป้า
ไม่นายโยมห่วงไหม ห่วงหน้าตาไหมถ้าห่วงหน้าตาก็ไม่เอา
ไม่ใช่ห่วงหน้าตาแหมทุกคนก็ไปจบที่เมนเนี่ย
อ๋อตกลงได้ใช่ไหม
<laughs> ไปห่วงในหน้าตาสังขารตามกาลเวลานะคะ
โอเค โอเคได้ เอามานั่งนี่มัน เดี๋ยวโยมขยับนั่งนี้ได้ไหมใกล้ๆจะได้สอบถาม
คุณยายนั่งเลยค่ะ ต้องช่วยคุณยายนี่ ฝั่งนี้
มันผ่าเยอะไงคะมันไม่ได้ผ่าแต่หลัง
โอ้พา โอ้
ผ่าตัด
ยายนั่งก่อนนั่ง
เอาเหล็กใส่เอาลูกสะบ้าตัดทิ้ง
ไม่เนี่ยเก้าอี้เนี่ยจะมานั่งอย่างนี้แล้วโยมนั่งใกล้ๆได้ไหม
นั่งเก้าอี้เนี่ย
เนี่ย
แล้วก็ สะโพกก็ใส่เหล็กหมด มันปวด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โยมนั่งเดี๋ยวจะคุณเลื่อนเอง
เอวค่ะ โทษนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเอาอันนั้นค่อยเอาที่หลังยายนั่งก่อน
แล้วก็ค่อยหมุนตัว
ยาย หันหน้าไป
โยมหันหน้าไปทางนี้
หันหน้าไปนู่น
ต้อง มีนี่เกาะด้วย
ไม่เป็นไรก็หันมาทางนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะ
ได้ไหม หันได้ไหม
ค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะหันมาก่อน
ทหารก็ต้องลุกใหม่
ค่อยๆโอ
เดี๋ยวค่ะ เหนื่อย
้
มันปวดเหล็กที่มันทิ่มเอว
แล้ว ถ้าเรื่องนี้แสงได้อ๋อย้อน อ๋อ อย่างนี้สว่างไหม
หน้าดำ
เห็นแดด
ไม่เป็นไร
แดดตา
ค่อยๆหัน
ได้ละผ่าเนี่ยค่ะ ตาเติมมองไม่ค่อยเห็นหรอกผ้า เมื่อวานคุณครูให้เอา
เอา
อะไรสมุดเยี่ยมบ้านมาให้เซ็นมองไม่เห็นใช้ไฟสองดวงก็ไม่ค่อยเห็น
จะช่วยขยับไหม ช่วยขยับ ขยับค่อยๆเลื่อนค่อยๆขยับตูดหมุนตัวหมุนตัว
ค่อยๆเลื่อนมา
หมุนตัวค่อยหมุน
ต้องลุก
หมุนช่วย
เป็นโรคส่วนตัวสูง
เพราะว่าแกอยู่คนเดียว
เอาละนะได้ละได้ละเอาละเอานั่งเลยทีนี้
โอเคค่อยๆนั่ง
ปึ๊บเอานั่งค่อยๆนั่ง
ค่อยๆหย่อน
เดี๋ยว
ค่อยๆหย่อน
ค่อยๆจับโยงค่อยๆ อึ๊บจึง
โอเค
โอ้ยอย่าว่าจะทำอะไรนะโยมแค่นั่งกับลุกเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวนี้ไว้
ยังยากเลยเอาไว้ด้านข้าง
ด้านข้าง ด้านข้าง
ก็คิดนะค้าขาย
ประคอง ฮะ
ถ้าดีกว่านี้อีกหน่อยนะ
จะคิดค้าขายโอ
แล้วเอาอะไรกินล่ะคะ
้ ก็นั่นสิกำลังจะถามอยู่ว่าอยู่ยังอยู่กันยังไงเนี่ยที่มาถามกันเนี่ย
อ๋อก็เด็กค่ะ
ฮะ
ก็เหลนเด็ก
แมสดำหมดแล้วใส่เดี๋ยวสกปรกเป็นเชื้อโรคเปล่า
อ๋อเดี๋ยวก็เปลี่ยนมีค่ะ
เอาอันใหม่ให้ยาย
มีเปลี่ยน
อันใหม่ให้ยายดีไหมขออันเก่าออกก่อน
ๆแกออกเถอะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้
ดำแล้ว มันโทษนะยายนะเดี๋ยวหนูอันใหม่ให้
เดี๋ยวไปเอาของใหม่มาให้
อันของใหม่ให้ยายเนี่ยสูบไปแล้วก็นั่น
ไป
เนี่ยดำแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เอาไปทิ้งไปเดี๋ยวซื้อใหม่
ทิ้งเลยนะแล้วอันใหม่ให้
ทิ้งนู่น ทีนี้จะถามหน่อยนะ เหลน แล้วเอาเงินที่ไหน มาดูแลกันกับเหลนอยู่กัน มีใครส่งเสียไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วโยมกินอยู่ยังไง
ก็ เงิน300กับบัตรพระลูกชาย300ใช่ไหมก็เป็น600 600เราก็ แลกข้าวแลกเครื่องครัว ใช่ไหมคะบางทีมันก็ไม่พออ่ะแฟบสบู่ยาสีฟันเดือนหนึ่ง น้ำมันใช่ไหมคะน้ำมันพืชข้าว หอมมะลิคือเงิน600เนี่ยมันแลกให้ครบเนี่ยมันไม่ครบนะคะ มีแม็กไหมคะ
เดี๋ยวมาให้ค่ะแป๊บนึง
เราติดแมสขนาดนั้นเลยเอาไปเอามา
ก็เป็นโรคภูมิแพ้
เดี๋ยวจะมาใส่แมสไม่ได้หายใจไม่ออก
ใส่แล้วนี่
จะมากลับหายใจไม่ออก
พอถอดแล้วมันหายใจอึดอัด
แกจะอยู่ในห้องตลอด
ก็ออกอะออกมาล้างชามอย่างเงี้ย ล้างไม่ได้เพราะน้องโอมก็ไม่เอาไปรวมให้เราไง ต้องรวมอยู่กับที่อย่างเงี้ยนะคะ
แปลก กลายเป็นใส่แมสและหายใจออกเราใส่แมสและหายใจไม่ออก
ถ้าไม่กลางคืนนอนกับเหลนก็ต้องใส่ ไม่งั้นมันหายใจไม่ออก
เป็นเรื่องแปลกแล้ว
ค่ะ
มันแย้งกับความจริงรู้เปล่า
ค่ะ
ถอดแมสและหายใจออก
ก็ไม่ทราบเนี่ยมันเคยมันติดยังไงไม่รู้ พอใส่แล้วมันสบายใจ
นี่อุปทานจริง หลักความจริง
ไม่ใช่ค่ะมันเพราะว่ามันเป็นหลายโรคอะค่ะเป็นโรคไอ้ ไหนจะปอดบวม หลายโรคมากมาย
โรคอีกอย่างหนึ่งตมาให้โยมโรคส่วนตัวสูงมาก
ยังไงคะ
โลกส่วนตัวของโยมความเห็นความคิดของโยมมันเป็นอัตตาโยมเยอะด้วยส่วนหนึ่งมันเป็นความเห็นที่เฉพาะตัวเอง
สวนกัน อยู่โรงพยาบาลก็ใส่ตลอด มันบอกไม่ถูกอ่ะ
มันมีช่วงหนึ่งที่เราระบาดนะใส่แต่ตอนนี้
เพราะว่าที่นี่เอา
โยมอยู่บ้านคนเดียวแล้วโยมใส่เนี่ยเพื่ออะไรถามก่อน
ก็ ใส่แล้วมันก็สบายอ่ะ มันสบาย
เอา นั่นแหละโลกของโยมแล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่โลกคน
ก็ไม่ทราบนะมันก็เพิ่งเป็นตั้งแต่ที่เขาให้ใส่แม็กมันก็หลายปีนะคะ
อื่น แล้วตอนสาวๆทำอะไร
ค้าขาย
ขายอะไร
ขาย ผลไม้ที่ตะแก้วนะคะคือ
นี่บ้านดูเนี่ยบ้านหลังใหญ่โตนะเนี่ยดูมันกับ
เมื่อก่อนก็อยู่กันหลายครัวลูกหลานครัวเขาก็อยู่ด้วยทีนี้เขาก็แยกไปทำงานกันเขาก็
คนมี
ปล่อยเขาก็ไม่ได้มาดูแลเรา
เหรอ
เขามีแฟนใหม่ก็ เราก็ เห็นเขามีท้องใช่ไหมคะ แฟนใหม่ก็เลยไม่รบกวน
แล้ว เขาส่งให้ไหมล่ะ
เขาไม่เคยส่ง
แล้วโยมเจ็บป่วยอย่างนี้แล้วทำไงล่ะ จะลุกจะเดินจะนั่งก็ไปยาก
ก็อยู่กับน้องโอมน้องโอมเฝ้า
และเด็ก แล้วเอาเงินให้เด็กไปเรียนหนังสืออีกเอาเงินจากไหนล่ะทีนี้โยม
20 บาทวันละ20 บาทค่าเงินผู้สูงอายุก็คือค่ารถโรงเรียน
ของโยมเท่าไหร่ค่าสูงอายุ
ตอนนี้ได้700ใช่ไหมคะก็เหลือ 100
700 เหลือ 100
ใช่ไหมคะค่ารถ600
แล้วน้ำไฟ
แล้วก็ น้ำไฟก็พระลูกชายก็
อ๋อมีอ๋อลูกชายเป็นพระเหรอ
ช่วยมั่ง ค่ะขาก็เวรกรรมนะทั้งแม่ทั้งลูกลูกชายก็เพิ่งตัดขา เป็นเบาหวานไงคะ ก็ยังเดินไม่ค่อยได้
และพระ ลูกชายเขาส่งเสียให้เหรอ
ได้กิจนิมนต์ก็ให้แต่ว่าไม่เยอะจะเอาเยอะไม่ได้หรอกใช่ไหมคะเพราะว่าตัดขามาก็
อ๋อ
ปี8 เดือนแล้วยังไม่ค่อยอยากจะ สมบูรณ์เป็นเบาหวานไง
อ๋อ อ๋อพระก็ถูกตัดขาไปด้วย
ตัดขาก่อนแม่ไง ตอนนี้ เป็นกระดูกทับเส้นใช่ไหมคะเดินก็ปวดเป็นจนงอหลังอะ
แล้วทีนี้เด็กลูกใครเหลนโยม
ลูกของหลาน
แล้วพ่อแม่เขาไปไหน
เขาก็มีเมียใหม่อยู่เรื่อยแหละเขาก็ไปอยู่ของเขาไง
แล้วเขามาส่งเสียไหมล่ะลูก
ไม่เคยค่ะ
เขาเอง อ้าว
ขนาดอยู่โรงพยาบาลฉันบอกหมอว่าฉันไม่มีญาติหมอมีเชื่อจนหมอโทรเองอะ หา ลูกหาหลานหาญาติ
ลูกกี่คนถามจริง
สองคนพระกับคนเล็กเนี่ยพ่อของละปู่ของน้องโอม
แล้วสามีล่ะ
สามีเสียเป็นทหารอยู่ลพบุรี ทหารพลล่มอ่ะ
ไม่น่าถึงดูบ้านใหญ่โตแล้วก็
แล้วก็เสียตั้งแต่พระยังเล็กอยู่ ฉันก็ไม่ได้มีคู่ครอง
นี่ บ้านใครเนี่ย
บ้านเนี่ย ฉันเริ่มแรกเลยอ่ะ ก็ย้ายมาดูที่นี่ว่าเขาค้าขายดีขายชาวไร่ใช่ไหมคะขายดีก็เลยมาขายไข่รับไข่ที่ฟาร์ม BCP เนี่ย ยกเองอะไรเองเนี่ยก็ ครึ่งคันรถนั่นแหละ
ก็ตอนก็เคย
ก็วิ่งส่งก็ยกเองขับเองรถนะวิ่งส่งอะไรแล้วเสร็จแล้วมาลงนัด
แสดงว่า เคยมีสตังค์มาดินะค้าขายก่อน
ก็ไม่มีแล้วค่ะก็ดินแดงๆเนี่ยไปกู้ธนาคารมาปลูกบ้าน
อ๋อ
700,000ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
ไม่ใช่เอาบ้านนี้ไปเข้าคือมีแต่พื้นดิน
อ๋อเอาดินไปจำนอง
ค่ะแล้วก็
แล้วก็กู้เงินมาสร้างบ้าน
สาม งวดกู้3 งวดเสร็จนั่น คือพอเสร็จงวดนี้เราก็ไปเบิกเขาก็ ให้งวดที่เราเสร็จใช่ไหมคะ ก็เอาเงินเราก็มาทำต่อแล้วก็ไปเบิกอีก
อ๋อมันก็กู้ไปรอบๆไป
ค่ะ3 งวด700,000นะ พอเราทำเสร็จเราก็กู้ต่ออีกใช่ไหมคะ กู้ต่อตอนนั้นก็ซื้อรถก็เงินผ่อนแล้วก็ ต่อไปอีก ใช่ไหมคะตอนนั้นคือเรารับแขกด้วย ใช่ไหมคะก็ ไหว้ครูอะไรมันก็คับแคบไหนเราจะทำใบสี
แล้วสรุปแล้ว
สรุปแล้วตอนนี้ก็หยุดมาจะ10 ปีแล้ว คือ ไม่
รายรับก็
ก็ไม่รับ
ไม่มีแล้ว เงินที่เก็บมาก็หมด ทำบ้านไม่หมด
มันก็ทำไปส่งแบงค์ไปอ่ะ
อ๋อแล้วทุกวันนี้ก็หมดหนี้แล้ว
พอมีเหลียงลูกหลานไม่หมดยิ่งติดอยู่แต่แบงค์ ใช่ไหมคะก็คือที่ฉันเป็นกระดูกทับเส้นฉันก็เดินไม่ได้ก็2 ปี เดินหลังงอเลยเดินไปนิดเดียวฉันก็ต้องหยุดแล้ว เดินไม่ได้มันปวดมาก แล้วก็มาคิดดูว่าถ้าเราไม่ผ่า เราก็เดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยว ทีนี้ถามสั้นๆก่อนแล้วหลาน จะเอาไงต่อเหลนอนาคตเด็ก
ก็ต้องเลี้ยง คือให้ใครไม่ได้อะเลี้ยงมาตั้งแต่ออกโรงพยาบาลได้3 วันนะ
แล้วโยมจะเอาเงินไหนเลี้ยง
ก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดอย่างเงี้ยพ่อแม่เลี้ยงเรามาก็คิดไข่ลูกหนึ่งคนละครึ่งลูกคนละครึ่งลูกอะลูก2 คนก็ลูกหนึ่ง
ก็
ใช่ไหมคะ
โยมมี600เอง700เองครับ
ใช่ ก็อยู่แบบ
ส่งเด็ก600เลย
มีเทศบาลเอาข้าวมาให้2 ครั้ง ครั้งละ2 ถุง
ถามจริง มีเงินติดบ้านเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่มี บางที
ฮะ
ไม่พูด
ไม่พูด แต่ก็ไม่มีเงินเก็บแล้ว
ไม่มี
ฮะ
บางทีฉัน พาออกมาใหม่ๆเดินลงเดินไม่ได้ทรมาน
แล้วเราไปหาหมอจะเอาเงินที่ไหน
ไม่มีเงินฉันก็กินข้าวกับน้ำปลาเป็นอาทิตย์
เหรอ
เห็นจนขย้อน เดี๋ยวฉันก็ไม่พูดให้ใครฟัง
เห็นจนขย่นเลย
ขย้อนเลยเห็นข้าวกับน้ำปลาขย้อน มันกินคือมันกิน
ขย่นเข้าหรือขย่นออก
คือเหมือนเอียนอะไม่อยากมันเบื่อ
อ๋อมันเอียน อ๋อเบื่อน้ำปลา
นึกในใจนะบอก
ถ้าสมมติว่ามีเงินจะไปทำอะไรตอนนี้ ถ้ามีเงิน
ใช้แบงค์อย่างเดียวยังติดแบงค์อยู่
ใช้แบงค์
บอนพ่อประการทุกวัน
เอาถ้าเราไปใช้แบงค์ทำไมต้องไปใช้แบงค์ก็ที่กู้เข้ามานี่เหรอ
ยังอยู่อีกหลายแสน
อ้าว แต่ถ้าเราไม่มีจ่ายเดี๋ยวก็มายึดบ้านใช่ไหม
ใช่ จะบอกขายฉันก็ไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมคะ
คืนไม่เข้าขายไม่ออก
ก็นึกว่าชะตากรรมของเราแต่คนเราก็คิดว่าวันหนึ่งบุญวาสนา คงช่วยแล้วมั่ง
สมมุติว่าถ้าโยมไปปลดแบงค์มาที่ตรงนี้เราจะอยู่สักกี่วันก็เป็นของคนอื่นเราต้องมาเหนื่อยอีก
ไม่ค่ะฉันบอกในจิตสำนึกฉันเนี่ย บอก ถ้าฉันขายฉันจะเอาข้างหน้าไว้หน่อยนึงฉันห่วงน้องโอม
อ๋อไว้เผื่อให้เด็ก
พอฉันตายไปมันก็ได้ตกเป็นของน้องโอม จะทำเป็นชื่อฉันกับน้องโอมพอฉันตายน้องโอมก็มีสิทธิ์
แล้วที่ตรงนี้มันราคาเท่าไหร่ทุกวันนี้ตรงนี้
ก็แพงอ่ะซื้อแค่พื้นดินเฉยๆงานนึงเป็นแสน
เท่าไหร่
มีอยู่เจ้าข้างหน้าเนี่ยต่อไปเนี่ย
แล้วที่โยมมัน
สองงานเขาบอก800,000
เอาแล้วโยมบอกขายยังล่ะ
ยัง
อ๋อก็บอกขายสิ
ฉันจะไปบอกใครอ่ะ
อ้าวบอกคนซื้อติดป้ายเลย
ฉันจะบอกล้านแปดในจิตสำนึกฉันเนี่ยนะ
แล้วมีใครซื้อไหม
ก็ฉัน ได้แต่นึก
นะ แต่ยัง
แต่ฉันว่าขอแบ่งรังวัดไว้หน่อยนึงไว้ให้เผื่อฉันยังมีชีวิตอยู่ ก็ฉันนอนโรงพยาบาลเนี่ยลูกหลานรู้หมดแต่เขาไม่ไปอ่ะ ก็มันเหมือนคนไร้ญาติผ่ากระดูก
ผ่ากระดูกหลังใช่ไหมคะ
ผ่าหลังแล้วก็ผ่าเอวตัดหมอนกระดูกเอวออกแล้วเหล็กใส่
เอา
แล้วก็สะโพกก็เหล็กหมดเนี่ย ที่ตูดเนี่ย
เดี๋ยวงี้แต่มาจะช่วยโยม เป็นเบื้องต้นแล้วกันไอ้เรื่องหนี้กับบ้านก็เป็นเรื่องของโยมไปเนาะ เอาไว้ให้มีข้าวปลาอาหารมีเงินไว้ใช้ติดตัวไป
ค่ะ
สมมติว่าถ้ามีเงินหมื่นโยมจะไปทำอะไร
ฉันอยากค้าขาย
ขายอะไรเงินหมื่น
ก็ฉันก็ต้องหาเบาๆขายไข่คงไม่ขายแล้ว
เมื่อกี้เห็นโยมจะเปลี่ยนท่านั่งแต่มายังเห็นโยมท่าเยอะแล้วโยมจะขายไง
แต่ในจิตใจเราสู้ไง
เอาใจสู้
ดีก็ ได้100 200เราก็ยังไม่อดนะ
แล้วขายตรงไหนถ้าขาย
เห็น ก็ต้องหาที่ขายข้างนอก
แล้วโยมจะไปไหวเหรอเมื่อกี้เห็น
มันก็ต้องค่อยๆคิด ขอให้มีรถไปส่งนะ
รถไปส่งขายไข่เนี่ยนะแล้วไปส่ง
ไม่ใช่ขายของกินอะไรอย่างเงี้ยขายของเบาๆไม่ต้อง
คิดว่าไหวเหรอ
ไม่ยก
ไม่ไหวมั้งเพราะคุณยายต้อง
ดูท่าโยมเมื่อกี้ลุกขึ้นเอาลองลุกดูเดี๋ยวจะมาให้โยม20,000ถ้าโยมไหวไปขายของเอาลองดูไหนลองดูถ้าจะทำจริง
ทำ
ทำจริงไหม
ทำแต่ว่าฉันก็
จะลุก
ค่อยๆคิดไงเรื่องรถอีกใช่ไหมถ้าเราจ้างเขาว่าหาให้เขากิน
ก็ไม่ไหว
ใช่ถ้าเหมาอะ
ก็ขาดทุนเนี่ยไปมา
ตอนนั้นน่ะดวงชะตาน่ะ ที่ฉันขายรถเพราะถูกรถชนไงที่หน้าบิ๊กซีใหญ่อะ ชน5-6 คันเนี่ย เราคันสุดท้ายบี้หมดเลยมาถึงข้างหน้าใครเคยแตกหมดเลยว่าจะไปบ้านที่ลพบุรี ไปหาพี่น้องไปไม่ถึง
แต่เขาก็ยังอยากค้าขายแต่ว่าร่างกายมัน
ไม่ไหว
ใจ
ไม่เอื้อแล้วไง
อะยังไงก็ต้องสู้เพื่อน้องโอม
เพื่อเด็ก
บางทีน้องโอมก็ไม่ได้ไปลงไม่ได้ตังไปอ่ะ
และเพราะ พ่อแม่เขาล่ะทำไมไม่ให้มาดูแล
นี่มันเหลวแล้ว
เขาไม่มาส่งเหรอ
ไม่เคยเลยเขาก็ไปมีลูกใหม่เขาก็รักลูกใหม่
ถ้าโยมไปฝากวัดล่ะให้ไปอยู่วัดล่ะ
ไม่ค่ะ
เห็นไหมก็ไม่มีใครดูแลอีก
ฉันคิดถึง
เห็นไหม เอางั้นให้เป็นโลกส่วนตัวของโยมที่โยมที่ต้องอยู่ด้วยเหตุของโยมเพราะไปก็ไม่มีใครก็คิดถึง
ฉันก็ชีวิตเดียวดิ
แต่ถามว่าเด็กมีทางไปไหมเด็กมีทางไปโยมไม่ต้องห่วงถ้าไปวัดเนี่ย เดี๋ยวเขาส่งเรียนได้ด้วยวัดสามารถเรียนสายสามัญก็ได้บาลีก็ได้
เนี่ยฉันก็ส่งเรียน
ฮะ
ฉันก็ส่งเรียน
ก็600 700โยม
ใครขอคนนู้นได้200อะไรก็ไว้ให้น้องโอมไปโรงเรียนเนี่ยวันละ20ฉันก็อดเอาเห็นน้ำปลาเขาย่อนเลย แต่ฉันก็ไม่ค่อยให้น้องโอมอดหรอก
เอาง่ายๆกันเอาเงินให้โยมให้20,000แล้วกัน ช่วยไปให้20,000เก็บไว้ใช้
ฉันอยากค้าขายใครจะช่วย
งั้นโยมไปคิดเอง20,000นี่พอทำอะไรได้ไหม
อันนี้ 20,000ค่ะ
นะเดี๋ยวลองคิดดูนี่20,000
ฉันอยากค้าขาย
ขายไม่ได้ ขายไม่ดี
โยมจะขายยังไง
รับ เงินด้วยค่ะ
20,000ฉันก็ต้องให้ธนาคารฉันไม่ทำอะไรหรอก
เดี๋ยวเอาไปให้ธนาคารทำอะไร
ก็ยังส่งรายเดือนอยู่ถึงคิดขาย
ส่งรายเดือนเดือนเท่าไหร่ธนาคาร
ตอนเนี้ยเขามาเก็บที่บ้านเป็นปีแล้วเขาก็ ให้เดือนส่งเดือนหนึ่ง4,000 4,000แล้วเขาเห็นแล้วเป็นอย่างนี้เขาก็ให้ส่งตอนนี้นะตอนนี้นะคะ 2,000
ยังไงโยมก็ไปไม่ไหวไปไม่รอดรับรองได้
อย่างไรฉัน ก็ขออีกสัก 4-5 เดือนน่ะฉันก็ให้เดินพอแข็งหน่อยไม่ให้ปวดอย่างนี้
อ๋อคิดว่ากะว่าดีขึ้นเหรอ
ค่ะ เพราะว่าฉันอยู่ในบ้านก็จริงแต่ฉันก็ไม่ได้หยุดไงมันถึงอักเสบ
ไม่แล้วคุณยายได้เงินจากไหน
แล้วจะดีขึ้นเหรอเนี่ย
คุณยายได้เงินจากไหนเดือน 2,000
เนี่ยมันเหล็กแข็งไปหมดอะไรคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดโยมยังเอาเงินไปส่งธนาคารเจ้าคุณว่าเงินโยนลงน้ำ
ก็ต้องขาย
ถมไม่มีเต็มแล้วสุดท้ายก็ถูกยึด
ต้องขาย
ก็ต้องขายไงคะคือ
ก็ต้องขายสิ
ไม่มี
แล้วขายโยมก็มีเงื่อนไขอีกเพราะว่าโยมไม่ขายหมดขายแบ่งกักเอาไว้เขาก็ไม่กล้าซื้อ
หน่อยเดียวค่ะหลังเล็กข้างหน้า
เขาไม่อิสระเขาไม่ซื้อ
เราก็ รางวัดแยกไงคะ
ทำไมโยมไม่ขายแล้วโยมก็ไปหา
ข้างหน้าซื้อใหม่อ่ะ
ซื้อที่อื่น เล็กๆบ้านเล็ก
มันแพง
ๆโลกของโยมเหมือนกันอาตมาคงรับรู้แค่นี้มาก็ปวดหัวแล้ว
แพง
เอาแค่นี้กันนะญาติโยม1 นาที หุงข้าวเองไหม
ค่ะ
เอาข้าวมาให้สัก10 ลูกไปกับข้าวมา เอาญาติโยม ใน1 นาทีโยมก็เห็นว่าชีวิตของคน วิธีคิด วิธีพูดแล้วก็จิตใจเนี่ย มันแล้วแต่
หนูเอาไว้ไหน
นะ
ไม่มีใครยกอ่ะลูกเนี่ยเอากองในบ้านเลย เดี๋ยวน้องโอมมาก็ เด็กมันก็ลากเอง
ก็ สุดแล้วแต่โยมนะวิธีคิด
พระอาจารย์
คำพูด
จำวัดไหนคะ
วัดพระพุทธแสงธรรมเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุต
เหรอคะ
พระราชวชิรญาณรังสี
บุญวาสนาของฉัน ฉันเคยอดมากให้น้องโอมไปขอ ข้าวพระอะไรอย่างเงี้ยพระ ไม่มี
ญาติโยม หนึ่ง ตอนนี้จะมา1 นาทีนะโยม ก็ชีวิต ของแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองมีความเห็นเป็นของตัวเองมีความเข้าใจเป็นของตัวเอง แล้วก็จิตที่มันถูกสะกดหรือจิตที่มันกำหนดแล้วมันก็จะเป็นไปตาม ตรงนั้นด้วยจึงเรียกว่าชะตามันก็เลยเป็นแบบนี้ นะอาตมาก็คงไม่เข้าไปข้องเกี่ยวเพียงแต่แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ช่วยเหลือในบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นถ้าฟังแล้วมันเป็นหนังยาวแล้วก็มันรู้สึกจะจบยากด้วยอาตมาก็คงช่วยตามเหตุของอาตมานะ แต่ให้ญาติโยมก็ได้สะท้อนเห็นชีวิตคน สุดท้ายคนแก่คนหนึ่งทั้งที่มีลูก มีหลาน แต่ต้องกลับมาเลี้ยงเหลนและห่วงเหลน เนี่ย มัน ถ้าใครไม่รู้จักเก็บเงินไว้เพื่อ อนาคตตัวเองและหวังว่าเลี้ยงคนนั้นให้โตนี่ให้โตแล้วเขาจะมาดูแลเราเนี่ย มันไม่แน่นอนนะ ชีวิตคนไม่มีอะไรชัดเจนบางคนเพิ่งได้ก็มาตายก่อนเราก็มี วันที่14กรกฎาคมใครจะบวชถวายในหลวง นะรอ10ครบ72พรรษาในเดือนกรกฎาคม14ในปี2567ทางวัดพระพุทธแสงธรรมก็จะจัดบวชถวายในหลวงท่านเป็นพระราชกุศล วาระครบ6รอบ72พรรษาผู้ใดที่จะบวชไม่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพทางวัดเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพนะมีเจ้าภาพให้นะแต่ใครจะบวชก็รีบแจ้งมานะ สมัครแล้วก็ รับ ใบขานนาคได้แล้วจะได้ฝึกกันนะก่อนที่จะหมดเวลา 0928930455 092-893-0455 ก็ใครที่จะ จอง เป็นเจ้าภาพนะอาตมาจะมีพระประธานในมหาอุโบสถ นะ ก็ ประธานคนละ100,000เป็นทุนนะทุนละ100,000 100,000ทำฐานพระประธานหน้าตัก2.50 เมตรสูงน่าจะ3 เมตรกว่าๆนะ แล้วก็จะติดทองอย่างดีแล้วก็จะทำแท่นพระ ก็ ประธานละ100,000นะใครจะจองก็แจ้งเข้ามานะก็ขอโมทนาที่ 092-893-0455 อ้าวเจริญพรนะญาติโยม อ้าวเอาวิทยุไว้ฟังนะธรรมะ จะได้หายเครียด เนี่ยไว้สวดมนต์เนี่ยเอา387 ชั่วโมงบันทึก1กับ2เนี่ยไว้สวดมนต์นะรีโมทกด1 2นอกนี้ก็ บรรยายธรรมตั้งแต่เลข3ถึง387บันทึกอยู่ในนี้ หลัก10ก็กด2ครั้ง10199หลักร้อยกด100แล้วก็หมดที่ 387นะ
กด
งั้นเดี๋ยวมีคู่มือเดี๋ยวให้หลานดูได้นะมันมีใบคู่มืออยู่ หัด
เปิดยังไงคะ
เปิดเหมือนวิทยุเปิดปิดแค่นี้เปิด
ขอทราบว่า แต่ก่อนที่ขายของใช่ไหมคะใส่บาตรทุกวัน เราชอบใส่บาตรอย่างเงี้ยชอบทำบุญแล้วพอมา ไม่ได้ขายของมาผ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ทำบุญ แต่ก็สวดมนต์ก็แค่ไหว้3 ครั้งที่หมอนนะ มันจะเกิดกุศลบ้างไหมคะ
กุศลมันอยู่ที่จิตเราตั้งในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีงามและก่อให้เกิดประโยชน์ตนและผู้อื่น
ค่ะ นึกถึงพ่อแม่แล้วก็
นั่นแหละเรียกบุญ เดี๋ยวต่อไปโยมฟังธรรม
ลูกไปทำบุญไม่ได้ลูกไม่เดินไม่ได้ลูกไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบมือ เอาหนังสือไปดูนะ เวลาถ้าฟังสวดมนต์ก็เปิด1กับ2สวดมนต์เช้า1สวดมนต์เย็น2นอกนี้ ถ้าไม่รีบก็เปิดไปเรื่อยๆก็รันไปเรื่อยๆ
ถ้ากดแล้วก็จะ
ฟัง คือไม่กดก็ได้กดก็ได้ถ้ากดเลข1เลข2สวดมนต์ถ้าไม่กด ก็ไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืน
แล้วเปิดทีวีเปิดโทรทัศน์
เปิดเลยแช่ไว้เลยเสียบปลั๊ก
มักไฟฟ้า
เสียบไฟปั๊บ1คืนแล้วถอดมาฟังอยู่ข้างนอกก็ได้ นะเพราะมันมีถ่านแห้งไว้ชาร์จ ใช้ได้2ระบบเนี่ยเวลา ทำวัดเช้า1จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ฟังธรรมก็ตั้งแต่เลข3ไปเดี๋ยวบรรยายนะ รับไปหัดพุทโธภาวนา นะเอา
ถ้าพุทธเฉยๆได้ไหมคะ
พุท ไม่ได้ต้องพุทโธพุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออก
ไม่รู้ อันนี้จะผิดถูกเราตามจิตเรานะก็พุทธเฉยๆเนี่ย
นั่นแหละ
นึกตลอดเวลา
โลกของโยมโลกส่วนตัวสูง
เหรอคะอันนี้คือเป็นของเราเป็น
จ้าพุทโธนะโยมจะพุทคำเดียวกันเรื่องของโยมแล้วล่ะนะเอา
อยู่สระบุรี
เจริญพรแค่นี้แหละสาธุ
หนังสือค่ะแม่อ่านหนังสือ
ไปเอาเก็บ